สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hyper Cheetah ค่ะ วันนี้ชีต้ากลับมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ iPhone 14 เราจะมาเล่น Longboard พร้อมกับใช้กล้องของ iPhone 14 ในโหมด Action ค่ะ เรามาดูกันว่าเจ้า iPhone 14 ในฟังก์ชันใหม่นี้จะถ่าย Longboard ได้ smooth กันสั่นได้ดีขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนในการเริ่มถ่ายเราก็เปิดกล้องไปที่วิดีโอแล้วกดไปที่ Action Mode เลยค่ะ จากนั้นกด Record ถ่ายได้เลยค่ะ และภาพที่ได้ออกมาก็จะดู smooth อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันค่ะ ได้เห็นคลิปสวยๆกันสั่น smooth ขนาดนี้แล้ว อยากดูภาพเบื้องหลังไหมล่ะคะ และนี่ก็คือภาพเบื้องหลังนะคะ ดูสิคะ คนถ่ายวิ่งแทบตายเลย แต่พอตัดภาพมาดูคลิปวิดีโอที่ได้ ก็แทบดูไม่รู้เลยใช่ไหมคะ ว่าวิ่งขนาดไหน คนเล่นก็เหนื่อย คนวิ่งตามก็เหนื่อยไม่แพ้กันค่ะ วิ่งขนาดนี้นะคะ กันสั่นดีมากๆค่ะ ภาพออกมาก็คือ smooth มาก ดูไม่รู้เลยใช่ไหมคะ ว่าจริงๆแล้วคนถ่ายเนี่ยวิ่งหน้าตั้งขนาดไหน และนี่ก็คือโหมด Action ในกล้องของ iPhone 14 ที่วันนี้เราเอามารีวิวกันค่ะ เพื่อนๆได้เห็นทั้งภาพเบื้องหลัง และผลลัพธ์ของคลิปวิดีโอที่ได้ ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าคะสำหรับ Action Mode ของ iPhone 14 แต่ถ้าถามชีต้าก็บอกเลยว่าโหมดนี้มันสุดยอดมากเลยค่ะสำหรับการเล่น Longboard ขอบคุณสำหรับการติดตามหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ชีต้าขอตัวไปวิ่งก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย